ม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี ก่อนเป็นวัดร้างโบราณ สืบสาน 2524 พระมหาราชครูเกษรา ปัญญาปรมาติกาจารย์ จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสาน เวลาผันผ่าน 131 ปีนานไกล วัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตา เจ้าน้อยบุญธาวงศาข้าหลวงปวงเชียงใหม่ ปกครองหัวเมืองฟ้า ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทุกชาติพันธุ์รวมใจ รักสามัคคี
เจริญสุข ศรัทธาสาธุชน ญาติโยมท่านพุทธบริษัทตังหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องตาง ก็ได้มาปบปะกับป้อแม่ปี้น้อง ศรัทธาสาธุชนญาติโยมแหมครั้งนึ่ง วันนี้เป๋นวันอังคารตี้ 28 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2568 October 2025 ตรงกับเดือน 12 ใต้ เดือนยี่เหนือขึ้น 7 ค่ำ ปี๋มะเส็งงูเล็ก วันนี้เป๋นวันเดือนยี่เหนือขึ้น 7 ค่ำ วันพรุ่งนี้ก็จะเป๋นวันพระวันศีล เดือนยี่เหนือขึ้น 8 ค่ำ ในช่วงนี้ก็เป๋นช่วงการะตาน คือก๋านทำบุญสุนตาน เรียกว่าตานกฐิน ของศรัทธาของวัดวาอารามต่างๆ ก๋านตานกฐินนั้นมีก๋ำหนดเวลา หลังจากออกพรรษา เดือนเกี๋ยงเหนือแรม 1 ค่ำ ตรงกับเดือน 11 ใต้ เดือน 11 เสร็จธุระพระวสา ฮับกฐินอนุโมทนากั๋นทั่วหน้าของเมืองไทย คือวัดวาอารามต่างๆ ก็จะมีก๋านทอดกฐิน กฐินนั้นมีทั้งกฐินราษฎร์ กฐินหลวง กฐินต้น กฐินต้นก็คือกฐินตี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานไปทอดเอง อย่างตี้เฮาได้เกยหันทางชลมารค ทางเรือ นะ มีก๋านทอดกฐิน วัดตี้อยู่ใก้ท่าน้ำ อย่างตี้ในกรุงเทพฯ ก็คือวัดอรุณราชวราราม เป๋นขบวนพยุหยาตรา สวยจดงดงาม นี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเองทอดกฐิน กฐินหลวงก็กฐินพระราชทาน คือทอดต๋ามพระอารามหลวงต่างๆ หรือบ่ใจ้พระอารามหลวง ถ้าได้มีผ้าพระราชทานก็จะไปทอดกั๋น กฐินราษฎร์ก็คือกฐินของศรัทธาญาติโยมทั่วไป ตั้งขึ้นกั๋นเอง แล้วก็ไปทอดกฐิน เมื่ออู้เถิงกฐินก็เป๋นเรื่องของผ้าญาติโยม ผ้าตี้มีความสำคัญคือก๋านทอดกฐิน เรียกว่าทอดผ้ากฐิน ในสมัยโบราณ พระสงฆ์นี่ก็จะได้ทำผ้ากฐินเอง จ้วยกั๋นตัด จ้วยกั๋นเย็บ จ้วยกั๋นย้อม ตัด เย็บ ย้อม พร้อมกั๋น จะได้ผ้ามาสามผืน ผ้าสามผืนนั้นก็คือ นึ่ง ผ้านุ่ง เรียกว่าผ้าสบง สอง ผ้าห่ม เรียกว่าผ้าจีวร สาม ผ้าคลุม ผ้าคลุม เรียกว่าผ้าสังฆาฏิ เนี่ยเรียกว่าผ้าสามผืน เรียกว่าผ้าไตรนะ ญาติโยม ผ้าไตร ผ้านุ่ง ผ้าห่ม ผ้าคลุม ผ้าคลุมนี่จะหนา ผ้าสังฆาฏิเนี่ยจะหนากว่า เพราะว่าใช้ห่ม กั๋นเหลือบ กั๋นยุง กั๋นเหน็บ กั๋นหนาว เวลาบ่ห่มนี่เปิ้นจะพับนะ พับ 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 แล้วก็ปาดบ่า บ้านเฮาเรียกว่าผ้าปาด ผ้าปาด เวลาทำกิจกรรม วันสำคัญอันสำคัญในอุโบสถ ทำสังฆกรรมต่างๆ ก็เอาผ้าเนี่ยมาปาดบ่า ปาดบ่าทำสังฆกรรมสำหรับพระภิกษุสงฆ์สังฆเจ้า สำหรับสามเณรนะบ่มีผ้าปาด บ่มีผ้าปาด เพราะฉะนั้นกฐินนี้ก็ยังมีแหมต่อไปเถิงเดือนยี่เป็ง จบเดือนยี่เป็งแล้วก็หมดละ ญาติโยม หมด หลังจากนั้นก็จะเป๋นก๋านทอดผ้าป่า ผ้าป่าวัดนั้นวัดนี้ เดือนยี่เป็งนี่ก็ประเพณีตางเหนือเฮานี่ก็ต๋ามประทีปโคมไฟ ต๋ามประทีปโคมไฟ แต่ก่อนนี้สมัยเป๋นพระเป๋นเณรอยู่ตี้วัดศรีบุญเรืองแม่ฮ้าง ก็จะต้องไปเซาะเสากลม เซาะเสากลม ไม้ฮวก ไม้ซางหม่นนี่สูงๆ เนี่ยนะ เปิ้นจะมีก๊างเสากลม แล้วก็มีจักรลอกขึ้นไป มีกลมหัวยักษ์ กลมบ่าเฟือง กลมหยัง แล้วก็ใส่ลิงตวย จักขึ้นไปลิงลิง แขวนกลมขึ้นไป ใจ๊ผางประทีปต๋ามในกลม แล้วก็หรือเตียน เตียนต๋ามในกลม นี่ก็ทำกั๋นเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันเดือนยี่เป็ง นี่ญาติโยม มีกลมหูแมว มีกลมอย่างต่างๆ และบ่าเดี่ยวนี้ก็วัดวาอารามก็จะประดับประดาด้วยประทีปโคมไฟ อย่างตี้ได้ยินข่าวก็คือวัดศรีบุญเรืองสองแคว อันนี้เปิ้นต๋ามประทีปโคมไฟเป๋นหลายร้อยแก่นนะ ก็เป๋นตี้ตื่นหือ ตื่นต๋าตื่นหยังไปปู๋จากรมกั๋น แต่ตางวัด บางวัดก็ประดับหน้าวัดหน้าจอง เผ้วอาราม ขัดราชวัตรฉัตรธง ขัดราชวัตรฉัตรธง บ่เถิงกับจะแป๋งกลมเต๋มไป เพราะว่ามันจะต้องมีคนใจ๊ คนใจ๊ก๋ำลังทรัพย์ เชิญชวนญาติโยมเป๋นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา ตางวัดพระพุทธบาทอุดมก็จะประดับเหมือนกั๋น ประดับปอดีปอดีเนาะ เป๋นประเพณีเดือนยี่เป็ง อันนี้ก็แจ้งข่าวงานบุญหื้อญาติโยมต้านสาธุชนตังหลาย ตะวานี้คุณกนกพิชชัยนา บ้านห้วยงูใน ได้มาแวะตี้วัด แล้วก็บอกว่าไปวัดพระธาตุจอมพอมา ไปร่วมทอดกฐิน คุณกนกพิชชัยนาก็ว่าอยากจะทำบุญทอดกฐินตี้วัดโสภณารามห้วยงูใน ก็ว่าก็ทอดได้ ก็บ่มีปัญหา จะทอดวันตี้ 4 วันตี้ 4 นิมนต์หลวงพ่อเป๋นต้นเป๋นประธาน ก็หื้อฮอมไปต๋ามก๋ำลังศรัทธา ใผจะหื้อจะฮอมกั๋นก็ร่วมกั๋นนะ เวลา 9 โมงก็จะเดินทางไปร่วมพิธีทอดกฐินวัดโสภณาราม ห้วยงูใน ห้วยงูในเนี่ย วันตี้ 4 นะ ญาติโยม วันตี้ 4 ก็ไปร่วมกั๋น แล้วก็ไปร่วมรับประทานอาหารกลางวันตวยกั๋น หื้อฮอมกั๋นต๋ามเจตนา ต้นเก๊า ต้นประธานอยู่ตี้วัดพระพุทธบาทอุดมเน่อ บอกว่าขอหลวงป้อเป๋นเก๊าเป๋นประธาน อันเก๊าแต่บ่เอาอะ มันเจ็บหัวเข่า เป๋นประธาน เป๋นประเพณีสืบสานตานกฐินสามัคคี ก็เชิญชวนญาติโยมร่วมกั๋น แต่ว่าคุณกนกพิชชัยนา เจ๊นาก็จ้วยกั๋นหื้อฮอมสร้างกุฏิสงฆ์ สร้างกุฏิสงฆ์ถวายวัดพระพุทธบาทอุดม เรียบร้อย รวบรวมปัจจัยได้อยู่ 2,350 บาทนะ 2,350 บาท ได้ถวายไว้เป๋นยอดปัจจัย กุฏิสงฆ์ตี้สร้างนี้ ก็จะมอบไว้ในวัดพระพุทธบาทอุดม วันตี้ 5 เนี่ย วันตี้ 5 พฤศจิกายนนั้นเป๋นวันศีลใหญ่ วันศีลใหญ่เป๋นวันเดือนยี่เป็ง ก็ญาติโยมก็มาร่วมกั๋นทำบุญทอดนะ ปัจจัยตี้ได้หื้อได้ฮอม แล้วก็ร่วมสร้างกุฏิสงฆ์ตี้พำนักพักของภิกษุสงฆ์สามเณรตี้วัดพระพุทธบาทอุดมวันตี้ 5 วันตี้ 5 เดือนพฤศจิกายน ก็มีผู้มีรายนามได้รับเป๋นเจ้าภาพ มีแม่วัฒนาพร กิติกูล เจ๊แดงพร้อมด้วยครอบครัว 5,000 บาท พระอธิการสิทธิ์สิทธาน สิริมังคโล เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล โป่งน้ำร้อน 2,000 บาท ครอบครัวป้อมาลา พรหมมา บ้านหมอกเปา อุทิศแม่เมี้ย พรหมมา นายซอหลิ่ง พรหมมา 600 บาท เด็กชายยศพัฒน์ พรหมมา ทำบุญวันเกิด 9 ปี๋ 500 บาท พระพัฒน์ ประภัสโร วัดพระพุทธบาทอุดม 10,000 บาท ป้อประภัส ยืนศักดิ์ บ้านหนองตุ้ม 1,000 บาท คุณนิรวรรณ ภูริรินนาถ คุณครูระไม พันธ์สำริด 599 บาท นายสุพัฒน์ นางสายพิณ กิจสิริวณิชกุล อุทิศหื้อเจ้ากรรมนายเวร 10,000 บาท แม่สมควร โด่งดัง บ้านสวนดอก 20,000 บาท นายมนตรี นางอรวรรณ ปานหมอก คณะกรรมการชุมชนบ้านหนองอึ่ง 5,000 บาท แม่สีดา จันทวี 2,000 บาท แม่สุภาพร มั่งมูล 2,000 บาท แม่มีชัย พิญโญภาส บ้านปังปอย 200 บาท แม่พร บุญทาวงศา 400 บาท แล้วก็พระสมุห์ณรงค์ศักดิ์ ทิตโสภโณ ตุ๊เจ้าน้อย รองเจ้าวัดวัดศรีดอนใจ เลขานุการ รองเจ้าคณะอำเภอฝาง 3,000 บาท พระอาจารย์พระครูปลัดเฉลิม เจ้าอาวาสวัดเขาช่อง วัดเขาส่อง เขาช่องพัฒนาราม กาญจนบุรี 2,000 บาท จ่าสิบเอกสุพนัท ดิษฐ์พิน 3,000 บาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม 3,000 บาท ชมรมผู้ปฏิบัติธรรมประจำวันเสาร์ วัดพระพุทธบาทอุดม โดยก๋านนำแม่จงดี เชื้อกันทา 1,400 บาท พระครูวิสิทธิ์ปุญญาคม เจ้าอาวาสวัดเสาหิน นะ ตุ๊ปี้เบิ้ม 1,000 บาท แม่ขันแก้ว สมอ้าง บ้านปะบงเวียง 1,000 บาท แม่นินทิลา ยอดคำ 500 บาท นายวสันต์ บุญอ้าย นางสาวกุลพร วงราช 500 บาท แม่ลักษณ์นารา รองแสง 500 บาท แม่นิดเนตร แม่นิทเนตร สุวรรณยานี 1,099 บาท นายธวัฒน์ ภัทรพัตตา 500 บาท พระครูปลัดแอด ประภัสโร เจ้าอาวาสวัดต้นรุง 1,000 บาท พระเดชาวัฒน์ พระลูกวัดวัดศรีดอนใจ 1,500 บาท พระประจักษ์ปัญญาวโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดม่วงคำห้วยบอน 2,000 บาท แม่วันเพ็ญมณีรัตน์ 1,000 บาท คุณจารุวรรณ ใจชิด 1,000 บาท แม่ศรีนวลคำพีละ 500 บาท แล้วก็แม่ออง ป้ออองแม่จอลุงตา พร้อมด้วยครอบครัว 500 บาท แม่วารินจักรรุ่งโรจน์ อุทิศหื้อนายประภนวัฒน์ เหลืองสุวรรณ 1,000 บาท แม่ชะลอจิต นางสาวณภาลัย นายธีรพัฒน์ศิลา 500 บาท แม่สิริวรรณ นางสุนิสา จันทร์รัศมี 500 บาท แม่จันทาเหลืองสุวรรณ สวนดอก 500 บาท แม่อำนวยทองชัย สวนดอก 500 บาท แม่ทัศนีชัยเกต สวนดอก 500 บาท นายบุญเลิศสมบูรณ์ 1,000 บาท แม่เพ็ญพรชัยเกต สวนดอก 1,000 บาท นายพิสิทธิ์ปันกาด เตาดิน 500 บาท พ่อหลวงสุรินทร์แสนแก้ว ต้นหนุน 1,000 บาท แม่จ้อยเมืองใจ 100 บาท พระจันทร์รักษาการเจ้าอาวาสวัดหนองบัวคำ 500 บาท สามเณรมองระวันวัดพระพุทธบาทอุดม 500 บาท ผู้ช่วยสมานร้องหานแก้ว 1,000 บาท แม่ครูสุรีทรายคำ 500 บาท แม่จิรพร กล่อมเบลาด กล่อมเบลาด 1,000 บาท แม่คำนวณบุญทาวงศา 500 บาท นายสตีเว่น นางขันแก้วโล 3,000 บาท สามเณรกัด 200 บาท แม่ชีลูวิปัสสนา 100 บาท และก็ติดตามด้วยคุณกนกพิชชัยนา พร้อมด้วยคณะ บ้านห้วยงูใน 2,350 บาท โมทนาสาธุมา ณ โอกาสนี้กับทุกท่าน ตี้ได้ร่วมกั๋นกึ๊ดสร้างกุฏิสงฆ์ ถวายไว้ตี้วัดพระพุทธบาทอุดม เป๋นตี้พำนักพักของพระสงฆ์สามเณร เพื่อประพฤติปฏิบัติศาสนกิจในวาระโอกาสต่อไป ขอความสุขความมีธรรมจงมีแก่ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทุกท่าน ตี้ได้กิ๋นได้ตานได้ลู่จ้วยกั๋นในครั้งนี้ แล้วก็จะไปลืมนะ วันตี้ 4 นี่ก็ เฮาก็ร่วมด้วยช่วยกั๋น ไปตอดกฐินสามัคคี ณ ตี้วัดโสภณาราม ห้วยงูใน เปิ้นว่าถ้าได้ยอดปัจจัยมานี่ก็จะเอาไปปรับปรุงภูมิทัศน์ สร้างห้องน้ำ ปรับปรุงอย่างต่างๆ ก็เป๋นเจตนาตี้อันดี ก็ไปกิ๋นข้าวตอนตวยกั๋น เจ๊นาเปิ้นจะฮับเลี้ยงข้าวตอน แก๋งผักปังฮ้อนๆ ว่า ญาติโยม จ้อผักกาด แล้วก็แก๋งผักกาดใส่บวกแควน ไปร่วมกั๋นเน่อ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ก่อนจากกั๋น ก็จะเอาสารธรรม มาอู้มาฝากในเรื่องของสังขารธรรมทั่วไป ในช่วงนี้เป๋นก๋านไว้ทุกข์เศร้าโศก ถวายเป๋นอุทิศเป๋นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พระแม่เจ้าของชาวไทยเรา พระพันปี พระปันปีได้ตั้งบำเพ็ญพระราชทานกุศล บำเพ็ญกุศลศพ ณ ตี้พระราชวังในกรุงเทพฯ นะ ก็เฮาก็ดูเมื่อแลงตึงวันตึงวัน เปิดโทรทัศน์ดูก๋านสวดพระอภิธรรมแบบทำนองโบราณ ทำนองของหลวงนะ ทำนองของหลวง ตุ๊เจ้าเปิ้นจะนั่งหน้าเข้าหากั๋น แล้วก็สวดเป๋นทำนองเสียงเพราะเสนาะโสต โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชินี พร้อมด้วยพระบรมสานุวงศ์ทุกๆ พระองค์ก็เสด็จไป ณ ตี้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระแม่เจ้าชาวไทย ทุกวันทุกวันนะ แล้วก็เปิ้นก็ประกาศหื้อประชาชนได้เข้าไปสักการะบูชา ต๋อนนี้ไปตี้ศาลาเปิ้นตั้งไว้ เปิ้นจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ เฮาไปลงจื้อลงหยัง แล้วก็ส่วนตี้พระศพหรือตี้โกศของต้านนั้น เปิ้นยังบ่ได้เปิดเข้าไปเตื้อ รอพระราชทานตางของราชก๋าน ของทางในวังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิ้นจะเปิดหื้อญาติโยมเข้าไปไหว้พระศพของพระพันปีหลวงนะ พระพันปีหลวงนี่เฮาก็อยู่ตังบ้านตังจอง เฮาก็นุ่งชุดดำ หรือบ่ได้นุ่งชุดดำชุดขาวก็เอาริบบิ้นมากัดตี้แขน เป๋นสัญลักษณ์ก๋านไว้ทุกข์ และในช่วงนี้งานรื่นเริงบันเทิงต่างๆ เปิ้นก็ของดเว้นกั๋น งดเว้นกั๋นก่อนนะ อันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกั๋น วันนี้ต๋อนบ่ายนะ บ่าย 2 โมง ญาติโยมก็ไปจุไปจุมกั๋น ธรรมสัญจรเน่อ เป๋นครั้งสุดท้ายของอำเภอฝาง ณ ตี้วัดสลีดอนใจเน่อ ธรรมสัญจรไปร่วมกั๋นตี้หั้น เฮาก็ไปขึ้นเส้นขึ้นก้านจกเบอร์จกหยัง เอาวัตถุตี้เปิ้นจะมอบยื่นปันหื้อแก่หมู่เฮาตังหลาย ไปฟังธรรมสัญจร ถ้ามีโอกาสก็จะได้ไหว้พระแสดงความอาลัยในการจากไปของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระพันปีหลวงของเราและท่านตังหลายตวย วันนี้บทภาษาบาลีนำมาฝากหื้อแก่ศรัทธาญาติโยมว่า อนิจจา วตสังขารา แปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ นี่พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มตี้ 25 หน้า 8 สังยุตตนิกายสกาตวรรค ทีนี้สังขารเนี่ยนะ สังขารก็คือร่างกายและจิตใจ๋เฮาเนี่ย มันบ่เตี้ยง บ่แต๊ บ่แน่ บ่นอน เกิดขึ้นมาแล้ว ในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลาง และก็ดับสลายไปในที่สุด บ่มีหยังคงทนถาวรนิ่งอยู่ได้ สังขารมีสองอย่าง สังขารที่มีวิญญาณครองกับสังขารบ่มีวิญญาณครอง สังขารมีวิญญาณครอง เช่น มนุษย์สัตว์ตังหลาย แม้แต่ต้นไม้ อันนี้ว่ามีวิญญาณครอง สังขารที่ไม่มีวิญญาณครองก็เช่น ตึกรามบ้านช่อง วัดวาอาราม กุฏิโรงโบสถ์เจดีย์ อันนี้บ่มีวิญญาณ บ่มีวิญญาณครอง แต่สังขารทั้งสองอย่างนั้น มีความเป๋นปกติเหมือนกั๋น เกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลาง และก็ดับสลายไปในที่สุด เป๋นอนิจจังทุกขังอนัตตา เป๋นสภาพตี้บ่เที่ยงแท้แน่นอน ก็ย้อนมาสู่ตั๋วเราและต้านตังหลาย เฮาก็มาดูกระจก แยงดูตั๋วเองตั๋วเก่า ว่า โอ้ สังขารเฮาเนี่ย ตั้งแต่น้อยเถิงใหญ่มา มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ญาติโยม ดูผมตี้เกยดำก็กลับขาว ต๋าตี้มันเกยยาวก็กลับสั้น เขี้ยวตี้มันเกยมั่นก็กลับคอน หนังเกยตึงเกยตึงก็หย่อนยานไปต๋ามกาลและเวลา จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย เหมือนดอกไม้โรยบ่มีเกสร อันนี้สังขารนะ มันเปลี่ยนแปลง มันมาสู่ตั๋วเฮาและต้านตังหลาย เพราะเมื่อสังขารมันเปลี่ยนแปลงเนี่ย พระพุทธเจ้าว่าเป๋นอนิจจังทุกขังอนัตตา ขอหื้อเราและต้านตังหลายจงยังความไม่ประมาท สร้างประโยชน์ตนประโยชน์ต้านให้ถึงพร้อม ประโยชน์ตน เมื่อเกิดมาในภพนี้ชาตินี้ก็ หนึ่ง ให้มีความขยันหมั่นเพียร เซาะเบี้ยหาเงิน เก็บเป๋นทุนเป๋นรอน รักษาทรัพย์ตี้หาได้ขยันหมั่นเพียรนั้นไว้ เก็บหอมรอมริบไว้เป๋นสัดเป๋นส่วน แล้วก็คบมิตรคบเปื้อนคบฝูงตี้ดี และก็ประพฤติตนเป๋นคนดีนะ เรียกว่ามีสมชีวิตา เลี้ยงชีวิตของตนเองโดยทางที่ชอบ ที่ถูก ที่ต้อง ที่ควร เมื่อประโยชน์ในปัจจุบันเฮาดีแล้ว เนี่ย มีฐานะปอกิ๋นปออยู่ดำเนินชีวิต ก็สร้างประโยชน์ได้ไว้ภายภาคหน้า เนี่ยว่าประโยชน์ตนดีแล้วก็ประโยชน์ภายภาคหน้าแหมนึ่ง ให้มีศรัทธา ศรัทธาแปลว่าความเชื่อ เชื่อในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เชื่อในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเชื่อกรรม เราสร้างกรรมดีได้รับผลดี สร้างกรรมชั่วได้รับผลชั่ว มีผลของกรรม นี่คือมีศรัทธาเชื่อ เมื่อมีศรัทธาแล้วก็มีศีล มีศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยเป็นปกติ ไม่ไปคิดเบียดบังชังคนอื่นเขา ไม่ติเตียนเล่าหน้าจาขวัญคนอื่นเขา อย่าไปปากแป้มแป้มวันค่ำนะ หื้อกึ๊ดเถิงตนเองและคนอื่นนะ หื้อมีศีลมีธรรม บ่ปู้อู้ปดมดเท็จ ญาติโยมบ่ผิดลูกผิดเมียใผ บ่ดื่มสุราและเมรัย
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทย